เปิดคำพูดดีเจต้นหอมลุ้นรีเทิร์นรักเก่าฟังแล้วรู้เลยจะกลับมาไหม ยังคงมีมิตรภาพและความหวังดีที่มอบให้กันเสมอค่ะสำหรับดีเจสาวอารมณ์ดีต้นหอมศกุนตลาเทียนไพโรจน์กับแจ็คแฟนเก่าที่ได้เลิกรากันมานานหลายปี ซึ่งมองเพราะว่าความน่ารักของคู่นี้ที่มาเสิร์ฟให้เห็นกันอยู่บ่อยๆ จึงทำเอาแฟนๆต่างลุ้นอยากให้กลับมารีเทิร์นรักกันอีกครั้ง แต่ล่าสุดนั้นดีเจต้นหอมก็ดับฝันล่มเรือจิ้นให้จมลงอย่างสนิทพร้อมเขียนแคปชั่นว่า มีคนเชียร์ให้รีเทิร์นกับพี่แจ็ค เจอคลิปนี้ที่ถ่ายไว้เป็นคุณจะรีเทิร์นไหม โดยในเนื้อหาของบทสนทนาระหว่างดีเจต้นหอมกับแจ็คได้พูดอย่างขำๆไว้ในทำนอง ว่าระยะเวลาที่คบกันนั้นทั้งเพื่อนสนิทและสุนัขที่รักต้องมาตายจาก หากไม่เลิกรายต่อไปก็คงหนีไม่พ้นเธอแน่นอนค่ะ